มึงลองกดสุ่ม ดูดิว่าจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่มันก็มีสิทธิ์ได้500อยู่อ่ะแต่มันก็ออกยากอ่ะมันออกเปอร์เซ็นต์บอกอยู่เฮ้ยถ้ากู stream ตอนนี้ได้ปะหากใครที่กำลังสนใจจะเติมเกมไม่ว่าจะเป็น RoV FIFA Free Fire RoV PUBG Valorant บัตรเติมเงิน Garena Roblox Riot ก็สามารถเข้ามาจับจองได้ที่ 2XPay ศูนย์รวมคนจริงเรื่องเติมเกมมีระบบเติมอัตโนมัติผ่านเว็บไซต์สะดวกปลอดภัย 100% หรือจะสแกนไลน์กับแฟนเพจเติมผ่านแอดมินก็ได้ไม่ต้องตกใจที่คนติดตามน้อยเพราะเพจเพิ่งสร้างการันตีไม่โกงแน่นอนดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้ description ใครที่มีปัญหาหมอยยาวเกินไปมีกลิ่นไม่พึงประสงค์เห็นแล้วรกรุงรังแล้วอยากดูแลตัวเองเอานี่ไปลองเครื่องเล็มขน KAÏ GROOMING เล็มนะครับไม่ใช่การโกนเพราะการเล็มจะทำให้ไม่บาดไม่คันไม่เป็นขนคุดไม่แสบไม่แดงสะอาดโล่งสบายไม่รกรุงรังจากประสบการณ์ใช้งานจริงคุณผู้หญิงก็ใช้ได้แถม KAÏ GROOMING ยังมีนวัตกรรม SAFETECH หรือพูดภาษาชาวบ้านก็คือไถยังไงก็ไม่บาดปลอดภัยต่อน้องชายและยังสามารถเล็มได้ทุกส่วนของร่างกายขนแขนขนขาเอาไปไถหัวยังได้ใช้เสร็จล้างน้ำได้เลยกันน้ำ 100% ใครที่กลัวขนสั้นเกินไปในกล่องจะมีรองหวีแถมให้อีก2ขนาดรับกัน1ปีเต็มลดโหด 15.4 หรือวันสงกรานต์นี้วันเดียวเท่านั้นให้กับแฟนๆช่องฉัตรมงเที่ยงคืนนี้ราคา 1,400 บาทห้ามพลาดช่วงนี้ของปลอมเยอะมากกดไปที่ลิงก์ด้านล่างของจริง 100% วันนี้เสี่ยวิทย์วันนี้เราไม่มีเพลงบิวเราเปิดเลยเพราะว่าผมนั่งกับมันในดิสเป็นชั่วโมงแล้วเปิดกล่อง TY กล่องใหม่10กล่องหมดไปประมาณน่าจะเกือบ 40K มั้งน่าจะ30กว่า
A few moments later.
แค่นั่งกดกุญแจเนี่ยก็เกือบครึ่งชั่วโมงอะว่า10กว่านาทีอะ แก่ของมันล็อกอะไรอะ6 ล้านล้าน เฮ้ยสคริปต์เหรอ
เออนี่ไงได้มาแล้วเนี่ยได้สุดท้ายได้ใบเดียวเองไอ้ยอันนี้สามใบอันนี้สามใบอันนี้ใบหนึ่ง
ท็อปอะไรวะท็อปอะไรวะ อันนั้น7 ถึง 8อุ้ยเออว่ะไอ้การ์ดดีสุดออกไอ้เหี้ยการ์ดดีสุดออกใบเดียว เสียเกือบ50,000การ์ดดีสุดออกใบเดียวไอ้เหี้ย อันกลาง 78เอาซ้ายก่อนเรียงจากซ้ายไปขวาเลยขวาอันสุดท้าย
200 กดทีละใบใช่ไหม
แล้วเดี๋ยวมึงเลยมึงจะทีละใบหรือมึงจะรวดก็ได้แล้วเดี๋ยวมึงเลย มีชื่อพี่เคลื่อนรู้เรื่องล็อกยันชื่อเกม โอ้ยูที โกเฮ้ยซานเชสเชียวบิน โอ้โห ไอ้เหี้ยตัวนี้
ขายไม่ออกอะดิ
มิดคอ
มิดคอแม่งไอ้สัส
ไม่เสียวเสียวหนัก
โอ้โหดีซีเยอรมัน
ที่อีก
แกต
เฮ้ย
แล้ว
มุลเลอร์
โอ้โหพี่ดูดิ
ไอ้เหี้ยแม่งตัวดี2ตัวแต่แม่งไม่ออก8
ที่ไม่สุดอะ
ถ้าซานเชส30 ล้านล้านแกตมุลเลอร์ก็หลัก10ปะ ยูที อังกฤษ เฟอร์ดินานด์ใครวะ
เออเฟอร์ดินานด์แคมเบลอ่ะ
อุ้ย13 ล้านล้าน129ไอ้เหี้ยมา8อยู่อู้แต่2ตัวนั้นน่ะคือถ้าซานเชสมา30 ล้านก็ขายออกอ่ะอันนี้7 ถึง 8 112 stat มากกว่าเมื่อกี้1 8อยู่มันต้องเอา8หมดเพื่อนหมดไปเกือบ 40,000 อ่ะ10กล่องอ่ะ DC เนเธอร์เอ้ยโยนครับ8 8 8 อู้
โอ้โห ดูมันกวนส้นตีนกูนะ
น้องกูร้อนแล้วกาลีน่าน้องกู test rate ให้
เลยเนี่ย
หนูโป๊ะเลยลูก
ไอ้เหี้ย7 ถึง 8ไอ้สัตว์เอา8มาหน่อยเฮ้ยทีไว เฮ้ย
ใครวะ
มาติเนส8
อ๋อมาร์ติเนส
8เฮ้ย
โอเค
สวย
โอเค
ไอ้เหี้ย
โอเค
เราตะโลมาติเนสไอ้สัตว์
เค
สวย
โอเค ขอบคุณน้อง
หมดไป 40,000ต้องได้ดีๆเหรอวะ TY มันถึงโอ้โหแล้วอันนี้การ์ดดีสุดการ์ดดีสุดการันตี 8เป็นการ์ดที่ราคาแพงสุด150ตัวเอาเลยเอาเลยเอาเลยเฮีย
กดแล้วนะเออ กดเลยวะ
อะไรเนาะ
เฮ้ยมาติเนสมาว่ะขอ TY หลักไป TY หลักไป
มาร์ติเนส
150ตัวราคาแพงสุดโอ้โหยูที
ใครวะ ใครอ่ะ
คิมมิด
คิมิดเหรอ มันห่วยอย่างวะพี่
ไอ้เหี้ยเอ้ยมาติเนสมาติเนสว่ะมงดูแก้เกมละไหนคุณส่งมาดิเชี่ย โมฮัมเหม็ดไทลินอน TY หลักบวก8ไอสัตว์
ใครอะ
วิดดอมเมื่อกี้ไอเชี่ย TY หลักตัวแรกของเซิร์ฟ
เองเหรอ
ในเมื่อวิดดอมเปิดได้อย่างนั้น นี่คือผลลัพธ์ของเสี่ยวิดดอมวิดดอมครับพี่มอสอีโลและดูมงด้อม ดูมงด้อมแล้วกัน คิดว่ามึงเปิดได้คนเดียวเหรอบวก8อ่ะ กูมาละ ลืมซื้อกล่องกูมาละ
อยากโดนแบบนี้วะ
แบบไหนเดี๋ยวกูดู กูมาละ วิดมง วิดด้อมเหมือนจะสู้วิดมง ยังไงก็ได้การ์ด
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ
อะ
เขาได้รุ่นกาเขาได้เงินน่ะอยากได้ตัวอะไรไปซื้อเอานะพ่อมึงเหอะไอ้เหี้ยอู้
คืออะไร
มันต้องได้การ์ดมันถึงได้ลุ้น มึงคิดว่ากูไม่กล้าหรอกกาลีน่ากูถามมึงแค่นี้มึงคิดว่ากูกล้าไหม และกูขึ้นแล้วด้วยไอ้แก่กรนอกูมาละไอ้แง่งำเงือกมันต้องงี้ต้องงี้อะไรต้องงี้นะ
ขอกันหน่อยครับ
ต้องมาคอยปวดหัวกลุ่มหา กุหลาบละเด้อ
พี่แมวเปิดละ
Battle Pass บวก BPDE หรือกล่อง 4,000 ลุ้นตี้ดีครับ ช่วยตัดสินใจหน่อยครับพี่ ขอสาระนะครับ
มึงเห็นไหมเนี่ยมึงห่อสาระมึงไปเอากระแพ็ค4,000ดีกว่าไอ้เหี้ย และถ้าอีกกล่องนึงล่ะ กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยเกมไอ้สัตว์ แล้วถ้ากูไม่ไหวแล้วแบบนี้ต้องทำยังไง กูถามว่าต้องทำยังไง ถ้ากูไม่ไหวแบบนี้ต้องทำยังไง
พี่ฟ้าอย่าไปฟัง400แม่มึงติพี่หารไปครับพี่มอดนี่4 ล้าน FC ก็หาร 10,000 นั่นแหละที่ตังจริงที่เติมไป
ไม่มีไอ้สัตว์มึงคิดว่ากูจะได้แต่เงินตลอดไปหรอ กาลิน่าถ้าผมใบนี้ เขาไม่เอาแมวนะเขาว่ามือเขาเนี่ย กูว่างที่อะไรสัตว์
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
ไม่อยาก stream แล้วเย็ดแม่ไอ้เหี้ย
ทำไม
กูไม่อยาก stream แล้ว กูไม่อยาก stream แล้วเก็บสตรีมเถอะ เอาอีกเหี้ยอะไรอีกมึงคิดว่าถ้าเหลืออีกรอบนึงมันจะเป็นยังไงกูถามแค่นี้
มองมึงข้างแล้ว
แค่นี้ละกันไม่เปิดแล้ว ถ้าสมมุติรอบนี้ไม่มากูไปเลยกูลงด้วยกูลงจริงมุงไม่ข้าง ถ้ามีครั้งที่สี่ล่ะ
กูรู้นะว่าเติมหลายพันอะ
เฮ้ย ส้มรถลูก
สมรส
ส้มรถ
ใหม่มาให้ดีๆลูกดีๆ
โอเค ไอ้เฮีย
กูบอกแล้วตัวมึง
ไอ้แมวเฮียเอ้ย รอบที่สี่นี้ไม่ควรไอ้สัตว์ โอ้โหอยู่ที โอ้ใครวะเนี่ยอเล็กซิสซานเชสคุยเหอะ แม่งได้ M ได้เท่า M เมื่อกี้เลยสัตว์ได้เท่า M 4 ล้านล้านเลยอะ143 ดอก เปิดหาอีก16 ดอกแล้วกันเอากล่องนี้แล้วกันอุ้ยอันนี้แม่งการ์ดเยอะชิบหายเลยว่ะ กดไปเลยกันเนี่ย โอ้14 14เวลา
คิดถึงใครบางคนบรรยากาศองศา 50 ฟาเรนไฮต์ Everyday ไม่ใช่วันธรรมดา
สมรส เอามันไปปล่อยวัด
โอ้โหแล้วกูซื้อมาเกินพ่อมึงอะพอกูซื้อมาเกินแม่งกุญแจได้เยอะ ตุกตักตักตุกตุกตัก
ฮาจี้ซีซีบวก8กับฟลิกโก้ LN บวก8มาดริดบวก8เล่นจริงใครเก่งกว่ากันครับ
เอาละมึง stat ขั้นต่ำคือ125คิงคาริมเบเซม่ากูจะอารมณ์ดีเลย LD อ่ะ การันตี8ด้วย2ใบการันตี8 LD UT เยอรมัน แบ็ค เยอรมัน ไอ้เหี้ยมันถูกอ่ะ 3M มาฟิลิปลามเออ อย่างน้อยก็ <laughs> ไม่พูดแล้วครับ หลับตาดูเห็นโดเดินถือบอลมาแล้วกูกดเลย กูกดเลย อูซีซี โมดิต อ่ะ บางบอลบางบอลมึงอย่าเพิ่งไปบางบอลบางบอลมานี่ก่อนดิมานี่ก่อนดิบางบอลอ่ะมานี่ก่อนดิ โมดิตพ่อมึงโมดิต กูจะขายให้หมด กูจะขายให้หมด มึงตั้งใช่ไหมมึงเอาไปเลย มึงเอาไปเลย